ท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ครับ
วันนี้ผมจะมาสาธิตหนังควาย ซึ่งมันจะเป็นหนังควายที่ว่าปลอมกับไม่ปลอม
หนัง โอ้เดี๋ยวผมซูมกล้องก่อนอันนี้คือหนังควายแต่อันนี้เป็นหนังควาย
อันนี้จะเผาแล้ว
เผาออกมาแล้ว
เผาออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เป็นของปลอมนะหนังซึ่งมันจะเหมือนมากเลย
อันนี้เป็นของปลอม
เหมือนมาก ข้างในมันจะเป็นยุ่ยๆเหมือนแป้งลักษณะดึงมาได้เลยครับเนี่ย แป้งดึงมาได้ จะเป็นดึงมาได้อย่างนี้ครับผม ดึงเหนียวติดมือเลย
เออ
ติดมือเลยเนี่ย
อืม
ทีนี้ผมอยากให้มาดูว่า อันนี้คือหนังแท้ หนังแท้กับเผามันจะไม่เหมือนกัน
อืม
จะไม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้คือแท้ แท้ แต่ทีนี้ผมจะให้ดูว่า หนังที่ยังไม่เผามันเป็นเส้นลักษณะนี้
อันนี้คือของปลอม
ของปลอมที่ที่ทำทำมาขายเนี่ย เส้นใหญ่อย่างเงี้ย
ทำมาขาย
ถ้าถ้าพูดไม่นั่นก็
เส้นใหญ่มาก
ถ้าพูดแบบหยาบๆก็มันเหมือนหนังช้างนะนะ ควายอะไรจะหนาขนาดนี้ให้สังเกตดูว่า
อืม หนัง
เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆ ทีนี้ก็อยากแจ้งเตือนผู้ชอบบริโภคหนังนะ หนัง
หนังควาย
อันนี้คือมันเป็น ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอันตรายมันสำหรับผู้บริโภค เพราะว่าหนึ่งมันมันไม่ใช่ของแท้ไง มันอาจจะเป็นสารเจือปนก็ได้ เป็นคล้ายๆแป้งแหละ ข้างในผมจะดูให้ดีอีกรอบนึง
อืม นี่ของแท้หรือของอะไรฮะ
ปลอม
ของปลอมใช่ไหมครับเอาแล้วของแท้เป็นยังไงครับหน้าตาของแท้
มันจะ เนี่ยเนี่ยของปลอมจะดึงมาจะเป็นไง
โอ้ข้างในจะยุ่ยยุ่ย
ถ้าปล่อยไว้เนี่ย ใช่ มันจะยุ่ยเลย ถ้าถ้า ถ้าปล่อยไว้สักพักมันพอมันเย็นลงมันจะมันมันจะเป็น เหนียวไปเลย ตอนนี้ก็เหนียวเลย
อ่า
ติดมือติดมือติดมือมาเลยฮะ
อ๋อ
แค่เอามือแตะก็ติดแล้วนะติดมาเลยฮะ
อื ม
เหนียวติดมือ
เออขอดูของแท้ที่เปรียบเทียบกันหน่อยครับ
อันนี้คือ อันนี้คือของแท้จะไม่มีอะไรนะ จะไม่มีอะไรติดเลย ไม่เหนียวไม่อะไร ของแท้มันจะแห้งอย่างเงี้ย ทีนี้ผมจะให้ดูของอ่ะ
ความนัวเป็นไงครับความนัว
รสชาติก็ใกล้เคียงกันเพราะว่า
ใกล้เคียงกัน
อันนี้คือของแท้อาจจะเป็นหนังเหนียวใช่ไหม
ทางฝั่งขวามือ
ครับ มันจะเหนียวเลยใช่ไหมมันเป็นใยเลยเป็นใยเหนียวเลยใช่ไหม
ของของ ของของปลอม เออ
ใยเหนียวอย่างเงี้ย
เออ
ก็แจ้งเตือนผู้ที่ชอบบริโภคหนังนะก็ควรระมัดระวังหน่อยว่า
เอาพวก หนังควาย
เราไม่ ไม่ได้โทษใครว่า ผิดหรือไม่ผิด แต่เพียงแต่ว่ามันมันเป็นของแท้กับของปลอม แค่นั้นเองว่า
อ่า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 
เราอยากจะแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่ชอบบริโภคหนังนะให้ให้ระมัดระวังหน่อย
อ่า อาจจะ ถ้ากินแล้วอาจจะมีความรู้สึกแตกต่างกันอยู่
ใช่แตกต่าง แต่ถ้ามันไม่ผิดก็ไม่เป็นไร แต่หมายถึงว่าถ้าไม่ผิดหมายถึงว่า ถ้ากินแล้วไม่เป็นอันตรายไม่ใช่ไม่ผิด ถ้าเป็นอันตรายก็ เราจะไปเอาความผิดกับใครก็ไม่ได้ อันนี้คือเพียงแต่แจ้งเตือน
คือ คืออย่างน้อยเราให้รู้เท่าทันว่ามัน
ใช่ มีจริงๆ
เราเราเรากินอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่หนังแท้อาจจะเป็นหนังปลอมก็ได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
วันนี้เราก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบนะ เอาเป็นคลิปแจ้งเตือนก็แล้วกัน
ครับ
เผื่อมีอะไร ปลอมหรือไม่ปลอมผมจะมาแจ้งผ่านทางคลิป อ่า คลิปเด็ด
อ่า
เขาเรียกว่าของคลิปควรรู้
อ่า
คลิปที่น่ารู้ให้แจ้งเตือนประชาอาหารการกิน
อาหารการกิน โอเค
โอเค วันนี้ก็อาแจ้งเตือนเพียงแค่นี้ก่อน
ครับ
ครับผมครับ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 
ขอบคุณครับ